กระดูก มีลูกแฟนเราเหมือนกันมีแฟนอย่างนี้ต้องเล่นแม่ให้หมด
โอ้โห
นะต้องทำนะน้องไม่ทำไม่ได้นะผู้หญิงมันไม่ได้มัน เดี๋ยวนี้มันค่านิยมเรื่องเซ็กบนเตียงนี่สำคัญที่สุดเลย
อ๋อ
มันจะมีน้ำยาล้างช่องคลอดมันกินไม่มีไม่ไม่เหม็นนะ
อืม
มันจะมีน้ำยาล้างช่องคลอดล้างให้ดีเลยสะอาดเลยโอ้ยเมียติดใจตาย นะผู้หญิงชอบไปดูดีดีแต่
จริงๆเหรอพี่
เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นนะพี่มีเมียเป็นร้อยนะครับ
อ๋อ
เมียที่มีลูกด้วยกันหกคนที่แต่งอ่ะ
โหหกคนเลยพี่
เออ ลูกลูกลูกคนที่ที่โทรเมื่อกี้อยู่ราชบุรีเลยโน้ต แล้วเมียคนราชบุรีนี่มีลูกด้วยกันสองคนพี่มีผู้ชายคนเดียวไงนอกนั้นผู้หญิงหก
อ๋อ
ได้ผู้หญิงหมดเลยได้ผู้ชายโน้ตคนเดียว หน้าตามเสือกมาลอยไงโอ้โหตายโน้ตเลย ไม่ต้องอายน้องผู้หญิงอ่ะ ดูดเลียแม่งเลยมันขโมกให้เราเอาหนังเอ็กซ์มาเปิดในห้องเย็ดแบบนั้นเลย จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ
จริงเหรอพี่
อ่าเรื่องจริงเหรอไปคุยแข็งไปเย็ดเลยเดี๋ยวผู้หญิงมันก็เบื่อดิไม่มี feeling
ไม่กินนิ่ง
เออไม่ต้องอายซื้อหนังเทปไปเปิดในห้องแล้วเลียแม่งเลย
เรียนเลยพี่
เลียเลยล้าง
ผู้หญิงชอบจริงเหรอพี่
ผู้หญิงชอบจริงๆไงดิเอาแล้วผู้หญิงก็มกคุยเรามันก็มันเลยกลับหัวกลับหางมันเอ็กแม่งไปเลย
จริง
<laughs> ดูวายไปเลยอย่าล่อแม่งเชือดเชือด เออ
อ๋อ
เอาเอาไอ้นั่นน่ะถ้าเราเสร็จไปเราต้องไปซื้อน้ำยาได้ฉีดสเปรย์ฉีดให้ควยเราเนี่ย
อ๋อ
ให้มันชา
อ๋อ
ให้มันเสร็จนานๆให้มันนานเสร็จประมาณเป็นชั่วโมงไงนั่นแหละแฟนเรามีความสุขที่สุดเลยพี่จะบอกผู้หญิง
อ๋อ
ค่อยๆอย่าทำแรงค่อยๆดันเข้าไปค่อยๆไซ ค่อยๆอะไรเนี่ยโอ้โหมันเหมือนนางเอกไอ้น้องทำอ่ะ
โอ้โห
แล้วเมียจะโอ้โหสุดที่รักเลยเมียจ๋าผัวจ๋า <laughs> ซื้อน้ำยาล้างช่องคลอดมาเลยมันกินมันก็หอมเลย กินไม่ได้มันไม่มีเหม็นนะ เพราะเดี๋ยวนี้ค่านิยมของคนเดี๋ยวนี้โอ้ยเด็กบางคนนี่สิบกว่าดูดหวยนี่จวบจวบจวบเลยของพี่
รอบเลย
นะมันดูดโอ้โหมันมันเห็นแล้วมันปื๊ดมันรูดจับหวยเข้าปากไปแล้ว ไอ้ห่าตายแล้ว ไม่ต้องอายกันเลยลูกผู้ชาย หญิงมันค่าเป็นเป็นเพศแม่ผู้คนที่มีครอบครัวแล้วที่มันแตกแยกกันเพราะหนึ่งบางคนเนี่ย กินเหล้ามาเย็ดหีเมียยังไม่มีอารมณ์อะไรเลยใช่ไหม
อ่า
เย็ดของเราเสร็จไปแล้วนอนหลับแต่เมียมีชู้เลย น่าเห็นไหมพวกดารามันฉีดควยใหญ่กันเยอะแยะนั่นน่ะ
อ่า
ฉีดซิลิโคนก็ไม่อย่าไปฉีดนะฉีดแล้วควยเน่าตาย
เน่า
ยาหมดฤทธิ์ยังไง นี่เราตรงไปเลยเนี่ย
ตรงไปเลยพี่เดี๋ยวผมบอกทางเอง
ได้เลย นะแฟนมันยังไงแฟนซื้อน้ำยาล้างช่องคลอดมันเลยเลียแม่งเลยล้างให้ดีเราก็ดูดมันมันก็เลียเราโอ้โหโคตรมีความสุขเรา เออ เปิดหนังเง็กไต่เลยนี่พี่ถ่ายทอดให้เลยเรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นนะอ่า
ถ่ายทอดถ่ายทอด
เราลูกผู้ชายมัน
ผู้หญิงจะชอบจริงเหรอพี่
ชอบจริงๆไงที่โอ้โห
เออติดติดติดใจเลย
มันติดใจเลยเจอลิ้นแล้วแม่ลิ้นแย่รูมันเลยกัดเป็นแตดเป็นเล่นๆหน่อยโอ้โหตายน้อง <laughs> เดี๋ยวมันก็ปวดหัวเราไงเลียอยู่
อ๋อ
โอ้ย มันดูดกล้วยแล้วด้วยไงมันขึ้นข้างบนดูดกล้วยไปด้วยโอ้โหเพลิน แต่ความสุขของมนุษย์เรา คนสมัยก่อนมัน มันไม่ไม่เล้าใจเหมือนปัจจุบันไงเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมี ล้างน้ำยาล้างช่องคลอดให้กินหายเหม็นกินครับกินอะไรไม่มี แล้วกลวยเรานี่แข็งแล้วไอ้ซื้อแบบสเปรย์มันขวดสามร้อยกว่าบาทฉีดหัวไม่ละฉีดมันมีวิธีฉีด
พี่แล้วมันไม่มีผลอะไรเหรอ
แล้วก็ ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอะไรโอ้ยพี่ใช้มาจนอายุพี่หกสิบ
อืม
อ่ามันมันมันจะมันไปไปมีผลข้างเคียงไม่ทำให้เราเป็นอย่างอื่นเลย มันจะว่ามันจะไปกดจุดประสาทว่าให้ควยหรือหัวควยแล้วเนี่ยเราฉีดตรงหัวเนี่ย
ให้มัน
อ่าไปถามไปร้านใครมันจะมีคู่มือบอกมันจะมีติดข้างหัว ขวดสามร้อยกว่าบาทเอง เอามาฉีดแล้วก็ทาทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วไปล้างน้ำออก
เอา
อ่าแล้วเดี๋ยวมันแข็งนะทีนี้น้องเอานาจากน้องสองนาทีสามนาทีเสร็จเนี่ยทีนี้น้องเอาเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย เรามีมีวิธีการใช้ไงมันมีข้างครัวนั่นแหละผู้หญิงเย็ดเสร็จไวก็ไม่ได้นะมันไม่ยอมนะ
อ่า
ต้องเล่นมันนานๆเราต้องเลียต้องดูดมันจนกว่าถามมาแล้วว่า จะเสร็จหรือยังดูดข้าวจะเสร็จแล้วพี่ใส่เลยใส่เลยผู้หญิงจะบอกเลยเอาใส่เลย เราเลียเราดูดนมลอกอะไรเอาแม่งหมด นั่นแหละความสุขของเมียเราเมียเราไม่ซ่านี่ใช่ไหมไม่ใช่ผู้หญิงหากินนี่
อ่า
นั่นแหละน้องมาจัดการเลย นั่นแหละแล้วเมียจะโอ้ยที่รักจ๋าผัวจ๋า ไปเข้าห้องแล้วไปกินห้องนอนหลับแล้วที่ไหนเลยลอกแล้ว มันไม่ใช่ว่าไปแข็งแล้วไปเย็ดอย่างเดียวได้ไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวผู้หญิงเบื่อง่าย
เลียนี่ติดเลย
โอ้ยเรียนแล้วติดเราก็ชอบให้ผู้หญิงดูดควยเราเราก็ชอบเลยไงผู้หญิงโง่ให้เราเนี่ยมันสุดยอดความสุขของเราเลย
อ่า
โอ้โหบางคนมันลิ้นไปแย่ไปรอบมันดูเลย
อืม
เดี๋ยว เออมันมาเลียรูตูดแล้วด้วยยิงโอ้โหใจขาด
เหมือนกัน
ผู้หญิงมันทำหมดเนี่ย
เดี๋ยวที่เราสะพานนี่เดี๋ยวเลี้ยว ซ้ายพี่
ตายเลย
อ่า ที่รถกระบะเข้านู่นนะ
ได้ได้ รู้ตุ่มรู้ตูดเลียแม่งเลยล้างให้สะอาดนะเลียแล้วผู้หญิงเสียวแต่ ใจแทบขาดพี่จะบอกเลย
ใช่ครับครับ
เออนี่พี่บอกตำรับไปเลยนะ จะแต่งงานต้องทำอย่างที่พี่ว่าไปซื้อน้ำยาล้างช่องคลอดมา ตอนนี้ฮะ
ตอนนี้พี่
เมียเราโกนหมอยออกให้หมดมันโล้นเลยเนี่ยสะอาดดี เข้าห้องน้ำโกนเลยโกนออกหมดหมดเลยเดี๋ยวนี้ ไอ้ เป็นแต่แดงๆเลียค่อยๆเลียโอ้โหตาย <laughs> นะเหมือนหนังเอกเนี่ยหนังเอกก็เปิดดูเลย
มันจะโรคจิตไปเปล่าหรือยังไงไม่นะ
ไม่ใช่จิตเราคน
ไม่จิตนะพี่
ไม่จิตเป็น ธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ย
อ๋อ
ที่คนเลิกกันเนี่ยที่ผู้หญิงบางคนเห็นไหมบางทีเย็ดกันไม่นานเลิกกันละ มันเพราะเป็นอย่างนี้มันเอาแต่เย็ดอย่างเดียวเย็ดแล้วไม่ไม่ผู้หญิงไม่เสร็จยังไง แล้วไปเจอผู้ชายที่ลิ้นโอ้ย
เลี้ยวขวา
เลี้ยวลิ้นดีหน่อยก็จะดกไปเลียทั้งหีรูตูดก็ตายแล้ว
ตายตาย
ผู้หญิงมันติดเลยนะ พี่นี่ไม่ได้นะผู้หญิงนี่มาเจอพี่ผู้หญิงดีนี่ติดพี่เลยเนาะ ล้างให้ดีอย่างที่ว่าเนี่ยเลียมันมันเกิดโมกให้เรามันไม่ไม่ใช่มีอะไร โอ้โหสุดยอดนั่งกินเหล้าไปด้วยก็ดูควยไปด้วย